โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้อยู่กับผมเดียวนะคะ วันนี้ผมจะมาเล่นเวลสามร้อยถึงเวลสี่ร้อยกันนะคะ เริ่มแรกผมโดนไอ้พวกเด็กๆนี้เกลียนนะครับ เนี่ย ใช้ผลสวยวิ่งฆ่าผมเลยแป๊บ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  กูเปิดเลยจ้ะ เอาเชี่ย อุ๊บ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  อืม เอ้า ตายเฉย แป๊บนึงนะ โอเค เฮ้ยเอาผลสโมกมาจากไหนอ่ะ ไม่ให้ไม่ให้เตะ ผมบินไปก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยติดติด ใครอยากให้ผมลงคลิปอะไรก็บอกมาได้นะ อันนี้ผมลงคลิปคลิป Roblox เป็นคลิปแรกเลย ต่อแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะผมเอาจอดตรงนี้กัน